และบุตรสาวของทอเซโลฮัตบุตรชายของเฮเฟอร์บุตรชายของกิเลอาดบุตรชายของมาคีบุตรชายของเมนัชเชจากครอบครัวของเมนัชเชบุตรชายของโยเซฟมาหาและเหล่านี้คือชื่อของบุตรสาวของเขามาลาโนอาและโฮกลาและมิลคาและทินซา และพวกเธอยืนต่อหน้าโมเชและต่อหน้าเอลาอาซาปุโรหิตและต่อหน้าผู้นำและชุมนุมชนทั้งหมดที่ประตูพลับพลาแห่งการประชุมกล่าวว่า บิดาของเราเสียชีวิตในถิ่นทุรกันดารแต่ท่านไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ที่รวมตัวกันต่อต้านยาฮูอาในหมู่พวกโคราแต่ท่านเสียชีวิตในบาปของตนเองและท่านไม่มีบุตรชาย เหตุใดชื่อของบิดาเราจึงควรถูกลบออกจากครอบครัวของท่านเพราะท่านไม่มีบุตรชายขอประทานที่ดินให้แก่เราในหมู่พี่น้องของบิดาเรา แล้วโมเช จึงนำคดีของพวกเธอไปต่อหน้ายาฮูอา และยาฮูอาตรัสกับโมเช บุตรสาวของทอเซโลฮัตพูดสิ่งที่ถูกต้องเจ้าควรให้มรดกแก่พวกเธออย่างแน่นอนในหมู่พี่น้องของบิดาและให้มรดกของบิดาตกทอดแก่พวกเธอ และจงกล่าวแก่ลูกหลานของอิสราเอลว่าเมื่อชายคนหนึ่งตายไปโดยไม่มีบุตรชายเจ้าจงให้มรดกของเขาตกเป็นของบุตรสาวของเขา และถ้าเขาไม่มีบุตรสาวเจ้าจงให้มรดกของเขาแก่พี่น้องของเขา และถ้าเขาไม่มีพี่น้องเจ้าจงให้มรดกของเขาแก่พี่น้องของบิดา และถ้าบิดาของเขาไม่มีพี่น้องเจ้าจงให้มรดกของเขาแก่ญาติที่ใกล้ที่สุด ในตระกูลของเขาและเขาจะได้ครอบครอง และนี่จะเป็นกฎแห่งการปกครองที่ชอบธรรมสำหรับบุตรของอิสราเอลตามที่ยาฮูอาทรงบัญชาโมเช และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่าจงขึ้นไปบนภูเขาอาบาริมนี้และดูแผ่นดินที่เราได้ให้แก่บุตรของอิสราเอล และเมื่อเจ้าได้เห็นแล้วเจ้าจะถูกรวบรวมไปยังประชาชนของเจ้าเช่นเดียวกับอาโรนพี่ชายของเจ้าที่ถูกรวบรวมไป เพราะเจ้าได้กบฏต่อพระโอษฐ์ของเราในถิ่นทุรกันดารทสินในการโต้เถียงของชุมนุมชน เพื่อแยกเราออกให้บริสุทธิ์ที่น้ำต่อหน้าต่อตาของพวกเขานี่คือน้ำแห่งเมริบาที่คาเดชในถิ่นทุรกันดารทสิน และโมเชทูลต่อยาฮูอาว่า ขอให้ยาฮูอาพระเอโลฮิมแห่งวิญญาณของเนื้อหนังทั้งปวงทรงแต่งตั้งชายคนหนึ่งเหนือชุมนุมชน ผู้ที่ออกไปข้างหน้าพวกเขาและเข้ามาข้างหน้าพวกเขาผู้ที่นำพวกเขาออกไปและนำพวกเขาเข้ามาเพื่อชุมนุมชนของยาฮูอาจะไม่เป็นเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยง และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่าจงพายาฮูชาบุตรชายของนูนมาด้วยชายผู้ที่มีพระวิญญาณอยู่ในตัวและเจ้าจงวางมือของเจ้าบนเขา และจงตั้งเขาไว้ต่อหน้าเอลาอาซาปุโรหิตและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด และมอบหมายงานแก่เขาต่อหน้าต่อตาของพวกเขา และจงใส่เกียรติของเจ้าบางส่วนบนเขาเพื่อชุมนุมชนทั้งหมดของบุตรอิสราเอลจะเชื่อฟังเขา และเขาจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าเอลอาซาปุโรหิตผู้ซึ่งจะสอบถามพระยาเวห์เพื่อเขาโดยใช้การตัดสินที่ถูกต้องของอูริมตามคำสั่งของเขาพวกเขาก็ออกไปและตามคำสั่งของเขาพวกเขาก็เข้ามาทั้งเขาและลูกหลานอิสราเอลทั้งหมดที่อยู่กับเขา รวมทั้งชุมชนทั้งหมดด้วย และโมเชได้กระทำตามที่ยาฮูอาทรงบัญชาเขาและพายาฮูชามาตั้งไว้ต่อหน้าเอลาอาซาปุโรหิตและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด และวางมือของเขาบนตัวเขาและมอบหมายงานแก่เขาตามที่ยาฮูอาทรงบัญชาโดยมือของโมเช